สถานีวิทยุมก.ร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เสนอสาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอน สภาวะเรือนกระจก
เมื่อกว่า100 ปีมาแล้วนักวิทยาศาสตร์ชื่อว่าอาเรเนียสเป็นผู้ริเริ่มใช้คำว่าสภาวะเรือนกระจกและทำนายว่าการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิลจะเพิ่มปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิบรรยากาศโลกมีผลการศึกษาที่พบว่าอุณหภูมิบรรยากาศโลกเพิ่มขึ้นระหว่าง 0.5 องศาเซลเซียสและการศึกษาอื่นๆพบว่าอุณหภูมิบรรยากาศโลกเพิ่มขึ้นระหว่าง 0.3 องศาเซลเซียสกับ 0.6 องศาเซลเซียสแต่ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าอุณหภูมิบรรยากาศที่เพิ่มขึ้นนั้นเป็นวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศตามธรรมชาติหรือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ ท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนสามารถเรียนรู้ได้ที่ www.saranukromthai.or.th